รอบนี้หน่อยเดี๋ยวชวนคุณสุประโชคคุณอาอาริรัตน์เนี่ยไปปล่อยปลากันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ดีฮะ
อยากจะทำบุญปล่อยปลานะครับแต่ว่าการทำบุญของสาวคนนี้เหมือนมีกรรมมาบังปลานิลที่เตรียมจะปล่อยลงไปน้องดันขาดใจก่อนจะได้ลงคลองครับ
เพื่อนไปปล่อยปลาจ้า เพื่อนอยากทำบุญ เพื่อนก็เลยตื่นไปปล่อยปลาตั้งแต่เช้า เพื่อนปล่อยปลาดุก เพื่อนปล่อยปลาไหล และแดดอีกตัวหนึงที่เพื่อนซื้อไปปล่อยคือแดนแดนแดนนี่จ้า นี่เพื่อนซื้อปลานิลไปปล่อย นี่ดูปลานิลบ่ ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ไหวแล้ว ปลานิลทำท่าไม่รอด อืม สงสัยนอกน้ำมาไม่รู้หรือว่าขาดอากาศหายใจตอนใส่ทุ่งมา เพื่อนก็เลยต้องช่วยชีวิตปลานิลจ้ะเพื่อ นี่ทำอะไรจ๊ะพายปอดปลานิล <laughs> พายปอดจ้าพายปอดปลานิลเพื่อให้ปลานิลมีชีวิตรอด
ก็นี่แหละตั้งใจจะไป
อืมหู
เลยต้องช่วยชีวิตปลานิลจ้ะเพื่อ
ทำบุญนะครับคุณผู้ชมเธอปล่อยหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาไหลแล้วก็น้องปลานิลตัวนี้นี่ก็กลัวแหละน้องเนี่ยพะงาบพะงาบอยู่แล้วก็ลุ้นอยู่ว่าน้องจะฟื้นไหมปรากฏพอตอนจะปล่อยจริงๆอ้าว
นี่ทำอะไรจ๊ะพายปอดปลานิล พายปอดจ้าพายปอดปลานิลเพื่อให้ปลานิลมีชีวิตรอด
น้องนิ่งไปแล้วพอนิ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสาวคนนี้เธอยังใจบุญต่อนะฮะเป่าปากผายปอดแล้วช่วยน้องปลานิลเนี่ยให้มีชีวิตกลับมาแล้วก็ลงไปแหวกว่ายอยู่ในน้ำแต่สุดท้าย
จะได้มีชีวิตต่อไป ไปอยู่ในน้ำเพื่อจะได้ไปติดกัดติดแห้ นี่จ้ะพายปอดปลานิล ทุกคนมาดูกันนะว่าปลานิลตัวนี้จะรอดไหม
น้องไม่รอดนะ
คนคิดว่าปลานิลตัวนี้จะรอด
อ้าว
น้องตายซะก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะแต่มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะบอกเลยชีวิตน้องต้องไม่สูญเปล่าดังนั้นในเมื่ออยากจะปล่อยปลาแล้วน้องดันตายซะก่อนจะทิ้งลงน้ำเลยลงคลองไป
เพื่อนก็เลยต้องช่วยชีวิตปลานิลจ้ะเพื่อ นี่ทำอะไรจ๊ะพายปอดปลานิล พายปอดจ้าพายปอดปลานิลเพื่อให้ปลานิลมีชีวิตรอด
น้องก็จะกลายเป็นปลาเน่าเสียประโยชน์เปล่าๆสุดท้ายชะตากรรมของน้องเป็นยังไงไปดูกันฮะ
จะได้มีชีวิตต่อไป ไปอยู่ในน้ำเพื่อจะได้ไปติดกัดติดแห่ ไรวะ เมื่อเช้ายังผายปอดช่วยชีวิตมันอยู่เลยมึง ณตอนนี้ ตอนเย็นจ้ะ รับมาจูบปลาตัวเดิม จุบจูบปากปลานิลตัวเดิมอยู่จ้ะ นี่จ้ะสภาพปลานิลเมื่อเช้าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไรวะ
เอา
<laughs> ทำไมภาพมันกลับตาลปัตรเลยล่ะฮะ
เมื่อเช้ายังผายปอดช่วยชีวิตมัน
โอ้ตอนแรกนี่มีเทียบกันไหมผายปอดน้องจุ๊บปากน้องหวังว่าจะช่วยน้องให้กลับคืนมา
ค่ะ เออ
โอ้โห
มีชีพจรแล้วก็ลงน้ำไปแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายน้องตายอ่ะน้องตาย
ไหน ๆน้องก็ไม่ฟื้นเนาะ
เออก็ไม่อยากจะให้ชีวิตน้องตายแบบสูญเปล่านะน้องเป็นปลานิลปลานิลโปรตีนสูงมี
ใช่
ค่ะ
โอเมก้าสามกินได้อย่าทิ้งน้องเลยเอาน้องกลับไปทอดกินโอ้โหแล้วก็กินด้วยความอร่อยอร่อยแหมท่าเดียวกันกับตอนพยายามช่วยชีวิตน้องเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ อะแต่ก็ยังดีที่ตัวก่อนๆหน้านี้ปลาดุกปลาไหลที่ปล่อยไปน้องลงน้ำได้ก็ถือว่าได้ทำบุญไปแล้วครับ
อืม ค่ะ
เออสมบูรณ์แบบไหนๆก็ถ่ายมาแล้วจากหน้าเขียงจะทิ้งไปเลยมันก็จะเป็นเศษอาหารเพราะฉะนั้นก็มาเป็นแทนที่จะปล่อยลงน้ำก็ปล่อยลงท้อง
เออ อืม ครับ
อันนี้สะดวกใจกว่านะฮะเชิญต่อที่หน้าจอทีวีเหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์สุดเสียวหนุ่มเฟี้ยวเฟี้ยวขนาดไหนขับรถไล่จี้ท้ายสิบล้อเพราะคุณคงอยากจะเจอยมบาลขนาดแท้ฮะ
อืม
ไม่อยากดังอ่ะมึงต้องแล้วมึงก็เบอร์ไอ้นี่เอา เบอร์ทะเบียน
ไอ้กู เอ้ย
เออ
ไอ้กู
หน้าถ้าเบรกมานะ
เต็มคาราเบลไหมนะ
ไม่เหลือแน่
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เต็มขนาดเลย บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้าลพบุรีส่งเข้าประกวด
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือก
มันก็ไม่มีแล้วเป็นไงฉีดจี้กันอ่ะ
ดูดิดูดิ
มันเมาป่ะ
ไม่เอียงด้วยมึงเห็นไหม
ใส่จะดีด
มันเป็นสไตล์อะค่ะมันสไตล์นะ
เออแรงมาก เอา ดูเขา
แต่เขาเปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่นะ เฮ้ยไม้
อุ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว เกือบแล้วมึง
เกือบแล้วเกือบน็อกก็มึง
สติมาปัญญาเกิด
เออ
สติเตลิดก็ไปเกิดชาติหน้า
โอ้โฮ
งานนี้คืออะไรแกขับท้ายจี้สิบล้ออยู่ตั้งนานนะเนี่ยเต็มคาราเบลพี่ที่เขาขับรถตาม
ไอ้
เออ
สาวนะ
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยพี่เขาไม่รู้แล้วไอ้รวยด้วยนะคือพากไปด้วยกับเหตุการณ์ครั้งนี้คือถ้าข้างหน้าเบรกนิดเดียวหรือจะกลับรถตายแน่นอน
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้ว
อืม
ชนแน่นอนครับคือขี่ตามท้ายแบบนี้ขี่เป็นกิโลกิโลสุดท้ายแล้วไม่มีสติคือมันเหมือนซ่ามันเหมือนเฟี้ยวครับสักพักเดียวเจอท่อนไม้หน้าสาม
ว่าอย่าเต็มคา
อืม
ร่วงลงมาจากท้ายรถสิบล้อแล้วเขาตกใจเฮ้ยเหมือนสติดึงสติกลับมาเอ้าแล้วกูมาอยู่อะไรตรงนี้นะ
เออ
จากนั้นค่อยออกซ้ายอ่ะเนี่ยเนี่ยสติมาจากไอ้ท่อนไม้ท่อนนี้เอ้ามาเลยเห็นไหมเออออกซ้ายเลยวะเปลี่ยนใจเปลี่ยนเลนเลยแล้วก็ไปเลย
โอ้โฮ
นี่คือความปลอดภัยไม่มีเลยนะฮะบนท้องถนนจากการที่เจอหนุ่มแบบนี้
คาราเบล
เออ
เคราะห์ดีมาก
เขาเขาพูดว่าคาราเบลคาราเบล
คาราเบลคาราเบลคืออะไร
ดิฉันก็ยังงงอยู่มันมันเป็นอะไหล่รถหรือว่ามันคือยังไงนะ
ก็นั่นน่ะสิจริง ๆ ฝั่งซ้ายมันก็โล่ง ๆ นะ พี่จะไป
ค่ะ
ใช่
จี้ทำไมตั้งแต่แรกอะ
เขาเฟี้ยวไงเขาเฟี้ยวฟ้าวมากฮะงานนี้ถือว่าเคราะห์ดีมากที่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะหาก
เออ โอ้โฮ
เพราะหากแกร่วงลงไปนะหากแกชนไปเนี่ยตายแน่นอน
อืม
ไอ้ไม้ที่ว่านี่ไม่ได้ร่วงลงจากสิบล้อนะเป็นไม้ของแกเอง
อืม
พเยอะพเยอะอยู่แป๊บเดียวเองครับแล้วก็ร่วงลงไปไอ้คำว่าร่วงลงไปไม่ใช่สติมานะเหมือนแกร่วงลงไปแล้วแกออกซ้ายจะไปเอาไม้คืน
อ๋อ
เอา
คือสติไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกฮะคือแกจะขี่ตามไปแบบเนี้ยไอ้ที่แกออกซ้ายเนี่ยเพราะว่าไม้ของตัวเอง
ค่ะ เอาไม้หล่น
มันร่วงลงไปแกเลยออกซ้ายแล้วแกย้อนสอนมาเอาไม้คืน
เออ โอ้โฮ
นี่ตายหมอไม่รับเย็บเลยนะเพราะว่า
นั่นสิแก แกไม่กลัว สมมุติ สิบล้อเกิดเบรกกะทันหันขึ้นมานี่
ชนแน่นอนตายแน่นอนอ่ะ
มุดเลยนะ
ใช่
นี่อย่าหาทำเป็นอันขาดนะครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้บอกพิกัดอย่างชัดเจนแต่แน่นอนบ้านเราประเทศไทยนี่คือประมาทกันมักง่ายเลยฮะ
ค่ะ
อืม